สมุยจัดโปรโมชั่นกระตุ้นการท่องเที่ยว เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสุทธิพงษ์คล้ายอุดม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายกฤษณะแก้วธำรง รองผู้ว่าด้านการตลาดในประเทศ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายจุรินทร์ กอเจริญ รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายการตลาด สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส และนายวรสิทธิ์ผ่องคำพันธ์ นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุย ร่วมแถลงข่าว สมุยปลอดภัยเที่ยวได้สไตล์คุณ ณ โรงแรม ดับเบิลยู เกาะสมุย เพื่อสร้างความมั่นใจในการเดินทางการท่องเที่ยวเกาะสมุย และเป็นการกระตุ้นและเชิญชวนนักท่องเที่ยว เดินทางเข้าสู่เกาะสมุย และหมู่เกาะใกล้เคียง ด้วยโปรโมชั่นราคาพิเศษต่างๆ ตั้งแต่เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นต้นไป แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน สำหรับโปรโมชั่นดีๆของเกาะสมุยมีให้เลือกหลากหลายราคาและระดับ ตั้งแต่ ห้า ดาว พูลวิลล่า จนถึงราคาแบบประหยัด ซึ่งมีโปรโมชั่นลดราคาจากปกติร้อยละ ห้าสิบถึงเก้าสิบ สามารถเลือกใช้ตามโปรโมชั่นต่างๆของที่พัก และใช้สิทธิโครงการเราเที่ยวด้วยกันกับที่พัก หนึ่งร้อยสามสิบแปด แห่ง และร้านอาหาร หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แห่ง ที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถตรวจสอบรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นจาก โอ ที เอ ต่างๆ อาทิเช่น อโกด้า ดอท คอม ที่จะออกแพ็กเกจพิเศษบัตรโดยสารบางกอกแอร์เวย์ส รวมที่พักในเกาะสมุย และ เอส ซี บี Shop Deal ที่จะทยอยออกโปรโมชั่นใหม่ๆกลางเดือนธันวาคมในปีนี้ มาให้นักท่องเที่ยวทุกสไตล์ มาเที่ยวเกาะสมุยได้เลือกกันเต็มอิ่มอีกด้วย นอกจากนี้ทางบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือสายการบินบางกอกแอร์เวย์ส ได้เสนอบัตรโดยสารราคาพิเศษสำหรับเส้นทางระหว่างกรุงเทพสมุย และเส้นทางระหว่างภูเก็ตสมุย โดยเริ่มต้นราคาที่ สองพัน บาทต่อเที่ยวบิน สูงสุดที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเที่ยวบิน ซึ่งราคาไม่รวมภาษีสนามบินและค่าธรรมเนียมออกบัตรโดยสารสำหรับผู้ที่สนใจสามารถสำรองที่นั่งได้ตั้งแต่วันนี้ และเดินทางระหว่างวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บางกอกแอร์ ดอท คอม หรือติดต่อที่ศูนย์บริการข้อมูลลูกค้า Call Center หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หรือ ศูนย์สอง สองเจ็ดศูนย์ หกหกเก้าเก้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกา อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นเที่ยววันธรรมดาลดราคายกก๊วน โดยมอบส่วนลดราคาบัตรเรือโดยสารขาเข้าสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มตั้งแต่ สี่ คน ที่เดินทางมายังเกาะสมุย เกาะพะงันและเกาะเต่า จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ใช้ระหว่างวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสบดี ยกเว้นวันหยุด วันหยุดนักขัตฤกษ์ และใช้ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ สงวนสิทธิ์ หนึ่งกลุ่มต่อหนึ่งสิทธิ์เส้นทาง นักท่องเที่ยวที่เดินทางเป็นกลุ่มในวันธรรมดา สามารถแสดงหลักฐานในการจองที่พัก หรือใบเสร็จที่พัก และติดต่อสำรองรับส่วนลดค่าเรือได้ที่บริษัทซีทรานเฟอรี่จำกัดมหาชน โทร หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง หรือ ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ ซี ทรานเฟอรี่ และบริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด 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 แปด หรือ ไอ ดี ไลน์ ที่คณิษฐา เจ็ด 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 แปด สำหรับเกาะสมุยยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ปลอดภัยด้วยระบบเครือข่ายสาธารณสุข ทีมงานเครือข่ายภาครัฐและภาคเอกชนที่เข้มแข็ง ที่ผ่านมาสามารถรับมือกับสถานการณ์ผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้อย่างรวดเร็ว และควบคุมสถานการณ์ได้ทันท่วงที ปัจจุบันมีสถานประกอบการผ่านการประเมินมาตรฐานความปลอดภัย ด้านสุขภาพอนามัยสำหรับผู้ประกอบการท่องเที่ยวจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แห่ง สำหรับนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางเข้าสมุยได้ทั้งทางสนามบิน บินตรงเข้าเกาะสมุย หรือสนามบินสุราษฎร์ธานี หรือสนามบินนครศรีธรรมราช ซึ่งมีหลายสถานประกอบการได้จัดรายการรถรับส่งพร้อมเรือ รับจากสนามบิน หรือโปรแกรมการท่องเที่ยวระหว่างทาง อาทิ ทริปเที่ยวนคร ขอพรไอ้ไข่วัดเจดีย์ดอนสมุย และยังมีเส้นทางเรือที่วิ่งระหว่างอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช มายังเกาะสมุย เป็นทางเลือกใหม่
ครับ โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ส่งเสริมให้คนไทยเดินทางท่องเที่ยวมาที่เกาะสมุยนะปกติเนี่ยคนไทยเนี่ยในเรื่องของการเดินทางก็จะมีเดินทางไปตามกระแสนะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะสร้างกระแสให้คนไทยเดินทางเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องชิมช็อปใช้แล้วก็แชร์นะฮะแล้วก็แชะไอ้พวกนี้มันเป็นเรื่องของการสร้างกระแสโดยวิธีการ เขาเรียกสร้างความอิจฉาซึ่ง ซึ่งกันและกันแล้วก็สร้างความอิจฉาให้กับเพื่อนนะฮะอย่างสมมติว่าผมเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งผมก็จะไปถ่ายรูปมุมที่มันสวยงามหรือชุมชนหรือ เอ่อกินอาหารอร่อยหรือแม้กระทั่ง ไปช้อปปิ้งที่มันเป็นของที่เป็นโอท็อปของที่เป็นพื้นถิ่นแล้วผมก็แชร์ไปอันนี้เป็นเป็นส่วนหนึ่งในเขาเรียกเรากำลังสร้างความอิจฉาให้กับเพื่อนๆ พอเพื่อนๆเห็นปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดความว่าโอ้โหได้เห็นอาหารอาหารอร่อยได้เห็นของชุมชนที่ไปช็อปมาได้เห็นวิวสวยๆพอพอมันมีความอิจฉาแล้วเนี่ยมันจะเกิดเขาเรียกสร้างความ อยากของการเดินทางมันก็จะมีการสอบถามเข้ามานะฮะตามวิถี วิสัยของกระแสของคนไทยก็ถามว่าตรงนั้นเป็นยังไงสวยไหมดีไหมไอ้ไอ้คนเนี้ยที่อย่างผมเนี่ยผมแชร์ไปนะฮะ ผมก็จะตอบเขาด้วยประสบการณ์ว่ามันสวยมันอร่อยมันดีมันถูกมาเถอะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่สร้างกระแสของการเดินทางของคนไทยเพราะนั้น โดยเฉพาะช่วงนี้ทางภาครัฐเองก็มีโครงการในหลายโครงการนะที่ออกมากระตุ้นของการเดินทางไม่ว่าจะเป็น มีโครงการชาที่คือการันตีให้เห็นว่าโรงแรมไหนหรือสถานที่ไหนมีชาเนี่ย มีการ control มีการควบคุมอย่างดีแล้วก็ทางรัฐเองก็มีมาตรการให้ออกมาชวนกันเที่ยวเราเที่ยวด้วยกันนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กระตุ้นให้เกิดการเดินทางนะฮะแล้วก็มา เขาเรียก มากระจายรายได้สู่ท้องถิ่นกัน เพราะฉะนั้นในหลาย ๆ ที่ของเมืองไทยเองเนี่ยนะฮะความมีอัตลักษณ์มีเอกลักษณ์ที่มีความชัดเจนไอ้ตัวนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความยั่งยืนของการเดินทางท่องเที่ยว โดยเฉพาะ เกาะสมุยเองที่เราส่งเสริมการท่องเที่ยวกับคนไทยเนี่ยเราพยายามมองไปในอนาคตข้างหน้านะฮะมันก็ต้อง หลังจากโควิดมาเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างมันจะต้องเปลี่ยนใหม่ มันต้องนึกไปถึงในเรื่อง the next normal นะฮะว่าในอนาคตเนี่ยเราต้องปรับนะฮะผู้ประกอบการเองก็ต้องปรับ นักท่องเที่ยวเองก็ต้องปรับทุกอย่างต้องปรับ เปลี่ยนนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราต้องรักษาเอกลักษณ์อัตลักษณ์ไว้ อันนี้คือความยั่งยืน เราให้คนไทยมาเที่ยวเกาะสมุย เพื่อเกิดให้เกิดความยั่งยืนนะฮะไม่ใช่เกิดเดินทางมาในช่วงที่หลังโควิดแล้วมาเดินทางมา แต่อันนี้เราพยายามสร้างกลไกให้ให้นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะคนไทยเนี่ยเดินทางท่องเที่ยวมาสมุยให้ให้ให้เป็นเป็นส่วนหนึ่งของของการเดินทางของคนไทยครับ
ก็จะมี สาม ราคาเท่านั้นนะครับ เริ่มต้นที่ สองพัน บาท สองพันสามร้อย บาท แล้วก็ราคาที่แพงที่สุดคือ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ไม่รวมภาษีสนามบินนะครับ จะเริ่ม เริ่มต้นไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนปีนี้ แล้วก็ใช้เดินทางได้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม
แรกเริ่มนี่ราคาประมาณเท่าไหร่ฮะค่าตั๋วมาเกาะสมุยเนี่ยก่อนก่อนหน้าที่จะทำโปรโมชั่นเนี่ย
ก่อนหน้าที่จะทำโปรโมชั่นนี้ก็เริ่ม สองพันสามร้อย บาทขึ้นไปนะครับ จนราคาแพงที่สุดเนี่ยคือ ห้าพัน ประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาทครับผม
อืม
ต่อหนึ่งเที่ยวครับ
อืมโปรโมชั่นนี้จนถึง
ครับ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือปีหน้าครับ ครับก็อยากให้เพื่อนๆนักท่องเที่ยวชาวไทยทุกท่านนะครับ เดินทางมาเที่ยวที่สมุยนะครับ ด้วยสายการบินบางกอกแอร์เวย์สครับบินโดยใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะฮะ สายการบินเราเนี่ยเสิร์ฟอาหารร้อนบนเครื่องนะครับ เลือกที่นั่งได้เข้าเล้าได้ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ โหลดกระเป๋าได้ ยี่สิบ กิโลครับผม